หลวงตาเดินมาแล้วนะคะเพื่อนๆ ยกเลยนะคะ ยกเลยนะคะ ถ้าหลวงตามายกเลยนะคะ ยกเลยนะคะ ยกเลย ยกเลยค่ะ
ตัวจับนี่เข้าของเกณฑ์เข้ารวมหมด แต่ทุกอย่างเลย
ปูนปูนตู้ทัวเยอะด้วย ทั้งรวมคุณ
อย่าก้มค่ะ อย่าก้มค่ะ พี่อย่าก้มค่ะ อย่าก้มค่ะ ค่ะ เออเฮ้ย
จับทุกคนนะครับจับทุกคนเลยจับทุกคนเลย
อย่าก้มกราบหลวงตานะคะ อย่าก้มกราบนะคะ อย่าก้มกราบหลวงตา ยืดตัวตรงพอพนมมือยืดตัวตรง อย่ากลับอย่าก้มกราบหลวงตานะคะ
สาธุครับสาธุสาธุสาธุครับ
นี่ค่ะคณะที่ติดตาม หลวงตานะคะ เดินทางมา มองทางนี้หน่อยค่ะ สาธุนะคะ มองทางนี้หน่อยค่ะ ทางนี้ค่ะ ทางนี้ค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ คณะผู้ติดตามนะคะ หลวงตาวันนี้นะคะ เราจะเดินไปส่งหลวงตาจนกว่าจะถึงวัดนะคะ นี่ค่ะ คณะผู้ติดตามวันนี้นะคะ ก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ อือฮึ อือฮึ นะคะ เรามีผู้ติดตามหลวงตา มีเด็กนักเรียนนะคะ บรรยากาศ อาถามหน่อยค่ะ ความรู้สึกของพวกหนูเวลาหลวงตาเดินผ่าน หนูมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
เออกองอ่ะ นี่ไม่กอง
อ่ะมีใครไม่อายไหมอายอ่ะใครกล้าแสดงออกบ้างเลย
กองเหรอ
อ่ะอ่ะแค่นิดเดียวอ่ะอ่ะหนูอ่ะ หนูมีความรู้สึกยังไง ความในใจของหนู
รู้สึกได้รับ ส่วนกุศลมา
อ่าไม่ใช่ส่วนกุศล
ได้รับบุญคุณ
บุญกุศล เอ่อ ได้รับบารมีเผื่อแผ่มานะคะ แล้วหนูอ่ะ อย่าอาย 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 อายจังเลย สาวน้อยขี้อาย อืม อาย อู้เมืองได้ก่อนนี่ มาได้เนาะ
ตามตามอู้เมือง
อ่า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 ขอ
ผู้ใดเจ้า
เออ ได้อยู่เจ้าเอามา อ่าหนูมีความรู้สึกจะได้ของลูกเวลาหลวงตา จารึกธุดงค์ผ่านมา
ดีใจค่ะ
แล้วก็ไม่อย่างแหม
บอกมีนะเจ้า
อ่ามันมีแล้วเจ้า อ่าอ่าละอ่อนขี้อายเนาะ อ่ะ โอ้เดี๋ยวจะหนีกันหมดละฮั่นฮะ ฮะฮะ ไฮริก้าโอ้นี่อ่ะยกมือยกมือยกมือสู้เฮนสู้เฮนมาอ่ะผมก็ได้อ่ะมีความรู้สึกจะได้ของครับ เวลาหลวงตาจารึกธุดงค์ผ่านมา
ก็ รู้สึกดีใจครับ
อย่าดีใจแล้วมีอย่างแหมก็
ก็ เก้าอี้ครับ
ตื่นเต้น ตื่นเต้นดีใจเนาะ ได้ถวายน้ำถวายอย่างเปิ่นก็ดีใจ แค่ได้ให้เปิ่นข้อหัวก็ดีใจเนาะค่ะ ขอบคุณครับค่ะ นี่คือความรู้สึกของประชาชนนะคะ อ่า ตำบลผาช้างน้อยนะคะ อำเภอปงนะคะ จังหวัดพะเยานะคะ
เอาไปข้างในเลยครับเข้าข้างในเลย
เนี่ยค่ะ หมู่บ้านปงสนุก หมู่บ้าน อ่ะ อันนี้หมู่บ้านหนึ่งก็เจ้า
บ้านปังค่าครับบ้านปัง
บ้านปางข่า ขอ ขอขอสัมผัสกันเนาะค่ะ
อ่า บ้านปังค่าใต้ครับ
อัน มีความรู้สึกจะใดของเจ้าเวลาหลวงตาเปิ่นจารึกธุดงค์ผ่านมาเส้นนี้
อ๋อ ครับสำหรับอ่าที่หลวงตาเพิ่นเดินผ่านมานี่ก็รู้สึกดีใจนะครับ แล้วก็เป็นบุญของพี่น้องบนดอยนะครับพี่น้องปังค่านะครับ
เจ้า
ซึ่งนานๆจะมีเหตุการณ์ที่ครั้งหนึ่งนะครับก็
นะคะด้วยความตื่นเต้นเนาะ
มีความอ่ารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งครับผม
ครับ ขอบคุณครับ อ่า เออ ขอบคุณครับ ขอบคุณเจ้า
ครับผม
อันตอนอยู่โรงเรียนนี่ก็เจ้า
ครับผมครับ
อ่า คุณครูอย่างเจ้านี่
อ่าเกษมวงใหญ่ครับ
เกษมวงใหญ่เนาะเจ้าขอบคุณเจ้าหลายเจ้า
ครับผมครับ
สวัสดีเจ้า
ครับครับสวัสดีครับ
สาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะเจ้า
ครับผมครับ
อ่า ฝากช่อง YouTube ด้วยเจ้า